โย่ สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมไม่ได้เจอกันตั้งนาน อืม เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยครับ แล้วก็ คือจะมาบอกว่า เราจะได้เราน่าจะได้เจอกันบ่อยขึ้นแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ทางนาดาวเนี่ยมี V Live เป็นของตัวเองแล้วนะครับ นั่นก็คือช่องนาดาวบอยแล้วก็นาดาวเกิร์ลซึ่ง มันก็สามารถทำให้พวกเราเนี่ยได้พูดคุยกันมากขึ้น แล้วก็ได้เห็น นักแสดงนาดาวทำอะไรแบบ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน อย่างเช่นผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จตอนนี้แล้วก็ มา ทักทายทุกคนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ พวกเราก็มีช่องที่จะสามารถสื่อสารแล้วก็ได้คุยกับแฟนๆได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผม ใครที่อยากจะเห็นผมทำอะไรหรือว่าอยากจะให้ผมไปทำอะไรแปลกๆเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันน่าสนใจเดี๋ยวผมจะลองคุยกับที่ดาดาวแล้วก็ ไปทำตามที่ทุกคนบอกนะครับผม อย่างเช่น อืม อยากดูจังเลยค่ะว่าพี่แบงค์เนี่ยใช้ยาสีฟันเยอะแค่ไหนในการแปรงฟันใหญ่ๆของพี่แบงค์ในตอนเช้าอะไรเงี้ย ก็ได้นะ ผมก็จะมาไลฟ์แล้วก็ ให้ทุกคนดูว่าวิธีการแปรงฟันของผมมันเป็นยังไง ก็ได้ได้หมดเลย หรือว่า จะดูผม ซ้อมดนตรีเล่นเกม ไปกินส้มตำอะไรเงี้ย ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมใครที่ ใครที่ มีกิจกรรมที่น่าสนใจก็ลองบอกมาก็ได้ เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับ หวังว่าพวกเราน่าจะ มีช่องทางได้ติดต่อกันมากขึ้นจากเดิม แล้วก็น่าจะได้เห็นหน้าผมบ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่า V Live ของช่อง Nadao Boy กับ Nadao Girl เนี่ยก็จะมีคน มาสลับผลัดเปลี่ยนกันไลฟ์ในแต่ละวัน ซึ่ง มันก็ จะแตกต่างกันออกไปคือ วันอ่าอย่างเช่น วันนี้เป็นแบงค์อีกวันหนึ่งอาจจะเป็นเจอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องกด follow ทางช่อง Nadao Boy แล้วก็ Nadao Girl นะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมี ผู้หญิงมาไลฟ์ในช่อง Nadao Boy ผู้ชายไปไลฟ์ในช่อง Nadao Girl สลับผลัดเปลี่ยนกันอะไรเงี้ย ก็ลองดู บางทีอาจจะมี แบงค์เจ ไปตามหาร้านส้มตำที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพอะไรอย่างงี้ก็ได้ ยังไงก็ฝาก ช่องนาดาวบอยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอไปแต่งตัวก่อนนะครับผม เจอกันนะครับใน V Live นาดาวบอย เย้